มาเรามาดูครับ หนึ่งเนิน รถอะไรก็ไปได้เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ขึ้น เอาลงมา ปวดปวดหมูนะมึง เอาเว้ย เมาผ่านปะ กูจะผ่านเขาเนี่ย เฮ้ยรถอะไรก็ไปได้ ไปปะ คือจะมา โปนอยู่เว้ย
นี่เนี่ยดันเล่นมาได้
เออ เดี๋ยวขาลงกันยังมันแหละ ลงนี่ มีใจไปได้หมดอ๋อ มันอยู่ที่ใจ ไอ้วะ เลดี้แนนเลดี้แนนเลดี้แนน เลดี้แนน เรียบร้อย ป่ะรับชมครับ เอสต่อไปไปแล้วเว้ย ดินหนังหมูครับเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าครับเราไปดูข้างหน้า เออเออ เฮ้ยเดี๋ยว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 กูเดี๋ยวไปกูจะไปรอข้างบนใจเย็น เลดี้อุดส่งเลย เปิดเกียร์หนึ่งใส่เลยอย่าจอด เลดี้อุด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  ไปแล้วครับ โอ้โห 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 ยังเนบยังเนบ ยังเนบจ้า มือจืดๆเลย <laughs> เอาแล้วครับ เก็บความมันที่กูมาลองเนินหินด้วย ไป เลดี้เนน โอ้ย โอ้แม่เจ้าครับโอ้โหบรรยากาศสุดยอด เอาแล้วครับความมันครับความมันไปแล้วเว้ยโอ้โหเอาแล้วไปแล้ว เปิดคันเร่งเลยจ้าตอกเลย ใส่กินหนึ่งอ่ะเออได้ได้ได้เรื่องราวเองเรื่องราวเอง เรื่องราวเองไปแล้ว มาเราชมครับความมันกำลังจะบังเกิดครับ อีกหนึ่งที่วันนี้ มองไปที่หม้อน้ำครับ ไป โอ้โหแดงๆนะแดงๆเลยครับ อ้าว คู่นี้คู่นี้มาบอกรักอะไรกัน อ่ะ เดี๋ยว ฟังเจ้าน้ำเข้า เวลาลุยน้ำเบาๆ เดี๋ยวจะไปอยู่หินรอเนอะค่อยๆ วันนี้เราอยู่กับรถอะไรก็ไปได้นะครับ ผมปิดท้าย โอ้โหโอ้โห อีกหนึ่งเนินนะครับ เนินหิน ไป เราเจอเลดูพอดีเลย เอาแล้วครับเลดูครับจะไปยังไง เลดูต่อต่อคันเร่งแรงๆ ต่อ ต้องมา ถอยมาก่อนแล้วกระแทกเข้ามาหลังหมอเจ้ามาหลัง เอาเปิดคันเร่งไปเปิดคันเร่งเลย ไปเลย เฮ้ย เปิ้ลเปิ้ลชมทิวทัศน์ บัวปะ ฮะ
เอาเรื่องมาเมฆแล้วพอได้พอได้
เนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปถอดบนปุ้น เอาแล้วครับเราเจอเลดี้ปลายแล้วนะครับ โอเคผ่าน วัดวัดวัดเออเดี๋ยวขึ้นไปก่อน ปูนมาตามร่องนี่ เออนะเปิดเขาเร่งส่งไปเลยลูก เดี๋ยวดูใจเย็น อ่า เดี๋ยว กูดูเลดี้ก่อน เลดี้มา โยกขาแล้วเปิดคันเร่งส่งมาเลย
เปิดไปเลยยกขาขึ้นไปเลย
นั่นแหละเปิดคันเร่งส่งมาเลยเบรกดิเบรกนะอย่าจับ
ไปเลยไปเลย
ไปเลยเออต่อไปเลยต่อก็ไปเลยเนี่ย
ได้ได้
ตัวประสงค์คันเร่งไง
ซีเรียสมันผ่านมาแล้ว มาเร่งสตาร์ทกัน
หนึ่งสองสามตองแรงตอกเปิดคันเร่งไปโอเคไปต่อไปเอาไป
ติดพ่อต่อพ่อต่อไหม
เดี๋ยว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  เดี๋ยว ไปก่อนโอ้ย พักก่อนพักก่อนพักก่อนไม่รีบไม่รีบรอออนอิท ฮะ เรามาดูความสวยงามครับกับธรรมชาติจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้เมฆหมอกนะครับ ฝนตกนะครับ เราจะ ไปล่าหมอกกัน สำหรับพี่น้องที่รับชมทุกคลิปวิดีโอผมนะครับแล้วก็อยากท่องเที่ยวแบบนี้นะครับมาจังหวัดเชียงใหม่นะครับกดหาผมได้เลยนะครับเนอะต้อมกระชายดำพี่ต้อมนำทางผมหน่อยได้ ยินดีครับ ท่านจะเอาเพื่อนท่านมานะครับท่านจะมาคนเดียว นะครับท่านจะมากับแฟนท่านจะเอาแฟนซ้อนได้หมด เดี๋ยวผมจัดให้ครับ เราเอาความสวยงามนะครับมาให้พี่น้องได้ดูกับทริปพิเศษนะครับเขาเรียกว่าตามหาหมอก หรือที่เขาเรียกว่าตามล่าหมอก โอ้โหยังไง เขาทำอะไรกันจ๊ะ